ในเดือนมหามงคลแล้วก็วันพ่อที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะคะข่าวเที่ยงวันนี้ค่ะเราก็จะนำเสนอรายงานพิเศษนะคะชุดปิดทองหลังพระตอนแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของชาวกะหร่างอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะที่ได้รับชีวิตใหม่หลังได้รับการพัฒนาให้มีอาชีพทำกินแล้วก็สร้างรายได้ด้วยนะคะตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนะคะติดตามจากรายงานค่ะ
ครับ ครับ
บ้านโป่งลึก บางกลอย ตำบลห้วยแม่เพลียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ตั้งอยู่บนอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ที่เป็นอุทยานแห่งชาติใหญ่ที่สุดของประเทศ ระยะทางไกลกว่า สามสิบ กิโลเมตร หรือราว สอง ชั่วโมงจากด้านล่างตัวอุทยาน เป็นที่ซึ่งสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ ได้ขึ้นมาพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวการาง เพราะอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ไม่มีน้ำเพียงพอทำการเกษตร มองไปทางไหนนะคะ ก็จะเห็นแต่กล้วยเหลืองนวลเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่ากำลังเป็นผลผลิตที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่ปีละหลายแสนบาทค่ะ กล้วยพันธุ์เหลืองนวลเพาะเนื้อเยื่อมาจากโครงการดอยตุง เป็นพืชเศรษฐกิจที่เพิ่งนำเข้ามาให้ปลูกเมื่อปีที่แล้ว เก็บเกี่ยวขายได้ปีนี้กว่า สามแสนหกหมื่น บาท ตั้งเป้าปีหน้าไว้ แปดแสน บาท เพราะมียอดจองเข้ามาสูง ปิดทองหลังพระเข้ามาที่นี่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประสานหน่วยราชการ ท้องถิ่น ชุมชน เข้ามาร่วมแผนพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ประยุกต์ตามพระราชดำริ พัฒนาระบบน้ำ สูบน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรีด้วยพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับใช้ในการเกษตร ปรับปรุงดิน ปลูกข้าวไร่แบบขั้นบันได ส่งเสริมปลูกพืชหลังนา และระยะยาว ปลูกไม้ผล ทุเรียน เงาะ มังคุด ส้มโอ มะขาม และกล้วย ยกระดับความเป็นอยู่อย่างยั่งยืน
แต่ณวันนี้เนี่ยมีให้กินเนี่ยจากไม่มีกินและมีกินมากขึ้นนี่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์มีมากขึ้นแล้ว นะครับดังนั้นในนี้เรื่องข้าว แต่ระหว่างนี้เนี่ย เราควรจะพยายามลดค่าใช้จ่ายเขาโดยให้เขาเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะครับของพันนี้เนี่ยซึ่งเอาอาหารธรรมชาติไปเลี้ยงไม่เสียค่า อาหารการกินวัตถุดิบนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเลี้ยงแบบนี้ก็ลดรายจ่ายเหลือค่อยขายแต่ไม่ใช่ขายคนเดียวเพราะมันไกลเหลือเกินคุณเดินทางมาคุณก็ทราบมันไกลมากค่าขนส่งก็สูงดังนั้นถ้าเหลือแล้วรวมตัวกันแล้วไปขายกันเนี่ยอย่างนั้นวันนี้ทำละ เรื่องเกี่ยวกับกล้วยที่เราแนะ
กระหร่างเจ้าของภาพรอยยิ้มแห่งความสุข ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้ามาทำให้พวกเขามีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง มีน้ำใช้ ปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ ทำไร่พอกินพอใช้ และยังนำไปขายได้
ตาสุตาพลาที่พวกพวกมึงตานี่
ค่ะ แปลนิดนึงค่ะ
ครับเขาบอกว่า ก็เขาดีใจครับที่ มีหน่วยงานเข้ามาช่วยส่งเสริม ด้านการเกษตร แล้วก็เรื่องน้ำนะครับ ที่มีน้ำใช้ กับการปลูกข้าวปลูก พืชต่างๆครับ
แผนพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ประยุกต์ตามพระราชดำริ มีระยะเวลา หก ปี ยังมีเวลาอีก สาม ปีที่จะพัฒนาให้ชาวบ้านกว่าพันคน สามารถพึ่งพาตนเองได้ จากการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ดารณี หลำจันทร์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน